ทีวีเดี๋ยวนี้
ครับ
อืมอย่าบอกแน่หน่อย
อืม
สวัสดีค่ะ
เข้าไป
อืม
อืม
เอาออก
เอาเขามานั่งผู้ฝันดีก็ได้
เอาหน่อยกับซุ่มหนูนำเด้อ
ฝันโพดฝันเหลียมขึ้นนี่ก็ได้เกียบสลบฝันไรก็ได้
อันอันเก่าน่ะ
อืมฝันออก YouTube มึงดู
เรื่องของกล่องนะ
ออกโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นมันนั่นออกเบิดเลย
ทีวี
อืมเอาไป
ดีอ่ะ
เอาไปป่ะนี่
กล้องนั้นเดินแล้วเหรอคะ
เอาไปสายันสีสวัสดีเลย
สวัสดีเลยค่ะ สวัสดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าโอเค อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สุกูสุคนเนาะอ่าเมื่อนี้เมื่อเลขออกเฮ้เย่เย่ทุกคนวันเถอะอืมเตรียมเย่เตรียมเฮ่รถ
ค่ะ ถ้าถ้าออกเกมแห่
อืม
ถ้าถ้าบ่ออกงานหลังตึมก็บ่เส้นเงียบวะ
อืม เอาว่าจังไหนตอนตอนนี้เฮาไล่สดเรียงไหนหัวข้อเฮา
ตอนนี้จะมีหวยซองสายมืดแล้วก็เลขมีที่มาค่ะเลขเลขลับอ่าหลังกล่องก็มีค่ะ
อืมหอยจ้องสายมืด หอยจ้องสายมืดงวดวันหนึ่งเขาบ่หอยจ้องสายมืด
ถึงก่อนเนาะสิบเก้า
บ่
อืม
เลขมีที่มาเขาวะ
เลขมีที่มาก็อ่าเขาอ่าเจ็ดแปด
เขา เขาสามตัว
เขาสามตัวแต่
เอา
คาง
ว่าตัดเล่นเนาะตัดเล่น
โอ้โอ้ตัด
แมน
เอา
ตัดเลนเข้าเนาะให้ให้ว่ากำลังฮิตตัวนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
สองอันนี่
กำลังฮิตเลย
อืมขอให้โชคดี <laughs> อืมมีผู้เบิ่งเฮาบ่ล่ะเนี่ย
บ่ได้มีจักคน
บ่
ไปห้อง
ว่านั่งเว้าผู้เดียวอยู่บ่
ไปห้องพ่อสองร้อยหรอ
บ่
ครับสวัสดีค่ะ
บอก
อืม
เอฟ ซี ห้าสิบท่าน
เอา ถ้าจะเอาตำหนักไหนก่อนค่ะหอยซอง
สำนักไหนบัดนี้
อืม
อ่าหวยซ่องมาแล้วบ่มาฮอดไปหวยซ่องสายมืด
บ่ต้องใส่หมดมาแล้วเน้นแล้ว
บ่
แม่นค่ะ
แต่มื้อนี้นี่
บ่คือโม
มื้อนี้นี่เป็นจั่งซี้มื้อนี้นี่
แต่ว่าเลขมีที่มายังบ่เน้น
เพิ่นว่าสิเฮ็ด
สวัสดีค่ะหนึ่งคนค่ะ
บุญนำเพิ่นอยู่ อืมว่าสิเฮ็ด
เอาออกมาเบิ่งแล้วออกไปแล้ว
เออ
เอฟ ซี โทรถามเลขความฝันน่ะเด้
โทรตามเลขอืมเดี๋ยวค่อยฝันเอาฝันซะก่อนเว้าฝันสู่เพิ่นฟังซะก่อนหวยซ่องสายมืดค่อยว่ากันฝันว่าจั่งใดเพราะว่าฝันใจบุญนี่ฝันตัวใดออกตัวนั้นเดะเพิ่นว่า
ค่ะ
เอฟ ซี โทรมาถามเมื่อวานนี่ก็รับโทรศัพท์เบิดมื้อบอกว่าใจบุญฝันแล้วบ่อืมก็เลยบอกว่ายังบ่ฝันเป็นหยังคือบ่ฝันว่าซั่น เอฟ ซี ว่าเอ้าสร้างว่าแต่เนาะบัดนี้ซั่นดอกยังบ่ทันฝัน
ฝันเนาะค่ะ ฝันที่แรกอีหลีเนาะหนูสิฝันอยู่สามเทื่อเมื่อคืนนี่ก็ฝันค่ะ
คืนหนึ่งฝันสามเที่ยพุ่นน่ะ
บ่
โอ้
<laughs> ฝันขึ้นตองงวด ขึ้นตองงวดอีหลีหลังจากเลขออกไปนอนเนาะไปนอนแล้วก็ฝันบัดนี้
สรุปตั้งแต่เลขออกมานี่ฮอดมื้อนี้นี่ฝันจักเที่ยแล้วบ่เลขเต็มหน้ากระดาษแล้วบ่
ว่าแหละสามเทื่อค่ะก็ให้แม่แม่ฟังเอาน้ำเนาะตีซอยกัน
บ่ เอาฝันแรกซะก่อน
ฝันแรก
อ่าคลิปนี้สิเฮ็ดเป็นอ่ารวมๆกันเลยให้สรุปว่าเบิ่งในคลิปนี้ให้ว่า เอฟ ซี นี่บ่ต้องไปเบิ่งคลิปใดอีกจบเลยวันต่อไป
จบในคลิปเดียวบ่
จบในคลิปเดียวทั้งฝันทั้งหวยซ่องสายมืดทั้งมีที่มาที่เมื่อหยังสารพัดสารเพล่ะเอาอยู่ในนี่โลด
อืมเพราะว่ามันจะหาโมงแล้วเนาะ
นะนะ เพราะว่าผู้เบิ่งไลฟ์สดก็สิได้เบิ่งที่เดียวเลยนะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่ามันสรุปได้เด้มื้อนี้เลขสิออกแล้วเด้
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด้อค่ะ
อ่า
เขามาเบิ่งไลฟ์สด
แต่ว่ามีแถมมื้อนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้บ่จบนี่เสียดายเลย
พลาด
เพราะว่าเลอ่าสูตรของบุญพารวยชุด
สุดบ่ ชุดหกครั้งเนี่ย
หกหางหกหางบนหกหางล่าง
เอ้าคลิปที่เอามาเปิดเผยแล้วบ่
สวัสดีค่ะหนึ่งคนค่ะ
เอาเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดซอยเพิ่นเอาง่ายๆว่าอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งสถานปฏิบัติธรรมใหม่เพิ่นอย่างน้อยๆคันเที่ย เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ชัยเพิ่นก็สิได้เอาไปมาซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งสถานปฏิบัติธรรมห้องน้ำยังบ่มีเหลือตนซาก
ค่ะ
ห้องน้ำห้องในยังบ่แล้วเทิงลงไปยังบ่ได้เดี๋ยวนี้ให้ว่าแก่เสาลงไปวัง สองสาม มื้อขึ้นหลังนี่ว่ามันเอารถลงไปยู่ซอยกันขับบ่ได้เลยรถยู่ตั้งแต่พี่ละเริ่มเข้าไปจนออกมาอืม
อืม เอาเอาฝันเลยบ่
เอาฝันเลยฝันซะก่อนฝันซะก่อน
ฝันอ่าขึ้นตองหัวอีหลีเนาะค่ะฝันว่าอ่าทีมงานเฮานี่ทุกคนเลยค่ะถือต้นเงินถือต้นเงินบ่ว่าสิเป็นใบห้าร้อยใบหยังคือจั่งเวลาเพิ่นเสียบต้นเงินหลายๆนั่นน่ะค่ะ
อืม
บางคนก็เฮ็ดเป็นเป็นเป็นกระเช้านั่นล่ะบัดนี้ฝันว่าได้แห่นะคะแห่ขบวนต้นเงินไปวัดอาจารย์ไป
สวัสดีค่ะสอง
อืม
วัดป่าของอาจารย์บรรจอมศรีเนาะ
คนค่ะ
อืม
ค่ะ
ขึ้นไปทางศาลาเพิ่นเลยค่ะบัดนี้ก็อยู่ในขบวนแห่ก็ม่วนเนาะแบบว่าเราเว้าได้เนาะเรื่องเบียร์เรื่องหยังนี่เนาะ
เว้าได้เรื่องเบียร์เว้าได้
เว้าได้อยู่
เพราะว่าเราบ่ได้โชว์เนาะ
แต่กินว่าแต่คำมาคือกินโลดเว้าคือสิเว้าบ่ได้
ค่ะบัดนี้อั่นบัดนี้อะ
โอเคไม่แข็ง
แห่แห่ขบวนไปแล้วก็กินเบียร์ไปนำเนาะค่ะกินบ่ได้เบิดแล้วเนาะค่ะก็เลยว่าเอ้าเบียร์เราเบิดแล้วว่าซั่นป้าดองเฮงก็เลยว่าไผสิอึดที่นี่อยู่เทิงรถเดี๋ยวย่าสิไปลงอ่าไปเอามาให้
มันไม่อ่อนเลย ขอโทษค่ะ
เพิ่นก็เลยถือขวดเบียร์ช้างค่ะลงมาขวดหนึ่ง
นั่น
เบียร์สร้างอันนี้ฝันแรกมันบ่
ค่ะแต่ แม้แต่มื้อนั้นหนูบ่รู้เดะว่าอาจารย์ปล่อยเลขอ่าห้าเจ็ดสามเนาะแต่ว่าป้ายทะเบียนรถของอ่าป้าดองเฮงก็เจ็ดสามห้าศูนย์นี่มันตรงกันเด้
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ถือขวดเบียร์ช้างลงมาว่าซั่นหนูก็ตื่นขึ้นมาหนูก็ฟ้าวไปหาขวดเบียร์ช้างมาเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าเลขอยู่ข้อขวดเบียร์มันเป็นหกสองศูนย์ค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าบัดนี้สร้างสร้างหันหัวใส่กันจั่งซี้แหมเนาะอยู่ขวดอยู่
เป็นหกสองศูนย์
ถ้าสิตีตัวสร้างคือสิเบิ่งอันใดกันแน่เนาะ
ฉลากเพิ่นน่ะ
เอามันก็ออกเลขเล่าแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าคันคันให้หนูคันหนูเอาแล้วหนูจะเอาอยู่ข้อแล้วก็เอาสร้างหันหัวใส่กันก็คืออ่าเก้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 ากับเก้าสองเพราะว่าเคย
ออกแล้วออกดี
เอา
เป็นตอนนั้นเนาะ
แม่น
อืม
หนูซื้อเก้าสองมันออกเก้าเก้าค่ะ
อืม
มันเป็นสร้างสองตัวเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
อันสองศูนย์ก็ออกไปแล้วเนาะ
แล้วก็คิดว่าเลขอาจารย์วัดป่าน่ะจะเข้าพร้อมคันฝันเห็นแห่ต้นเงินไป
อืม
ค่ะฝันนี้ฝันสองค่ะฝันสองนอนนอนกลางเว้นอยู่นี่ล่ะฝันเห็นเลขอันลอยมาเรียงเรียงแบบงามคักอีหลีเดะ
ตัวใด
หกเก้าสองว่าซั่น
หกเก้าสองเขียนไว้เบิดไป
บ่บ่ได้เขียนอยู่ลืม
มันยังบ่เต็มหน้ากระดาษเพิ่มอีกจักสี่ห้าตัวนะ
เออลืมลืมลืมเขียน หก
อืม
เก้าถามว่ามันหลายกับเอาแต่ตัวเน้นค่ะบ่ได้บอกให้เอาทุกตัวแม่น
อืม เออ บ่ โอ้ข่อยเงิดอยู่ดอกถามว่าแม่นเจ้าถือซุงวด
อืม
มันจะเจียดไล่ตาเนาะเลข
กับกับฟันสั้นๆซ้ำนี่
เปลี่ยนสิเลขอ่าป้ายทะเบียนป้าดวงเฮง
เจ็ดสามห้าศูนย์หรือหรือหรือห้าเจ็ดสามศูนย์อย่างไรเนาะ
เจ็ดสามห้า บ่มันตรงกันกับเลขทะเบียนรถเฮาเด้
สามเจ็ดห้า
สองเจ็ดสามเนาะ
เออ
ศูนย์
เออสามเจ็ดห้าศูนย์เหรอ
ตรงกันกับทะเบียนรถเฮานี่มันมีโอกาสมากเพราะว่าเมื่อนั้นมื้อเฮาไปวัดป่าบ่
ค่ะ
เออพอดีอ่าเฮากำลังขับรถไปเห็นบ่
เห็น
เหยียบตายอ่อนซ่อนเลย
โง่
บ่เขียด
<laughs>
เต็มถนนอยู่นะเมื่อนั้นฝนตกเนาะเขียดออกมาเหยียบตายจ้าซะ
อ๋อสามเจ็ดห้าศูนย์ค่ะเลขป้ายทะเบียนป้ายตรงนี้
ห้าศูนย์หรือศูนย์ห้า
สามเจ็ดห้าศูนย์เนาะ
ศูนย์ห้า
อืม
เราสามเจ็ดศูนย์ห้าแม่นแม่น
อ่านยังไง
แล้วก็เบิ้งใส่กันเด้อค่ะก็เลขอาจารย์ที่ปล่อยตองวดเนี่ย
อืม
เนี่ยเขียนติดกันเลย
คือกันบ่
นี่เด็ก
ตัวเดียวกัน
เลขทะเบียนรถเฮานี่ก็ฝันที่ฝันเกี่ยวนี่ก็คือ
สองสองเจ็ดสาม
สองสองเจ็ดสาม สองเจ็ดเจ็ดสามนี่
ค่ะ
เห็นบ่
แม่นี่
เว้าหลายมันใหญ่ห้างเว้าหลายแฮงหลายที่มึงนู้แต่ว่าเว้าเพิ่นว่ามันมาตรงกันน่ะนะ
ค่ะ ไม่ได้ฝันเมื่อคืนนั่นครับเด้
ฝันล่าสุด
แมนค่ะ
คือฝันครั้งที่สาม
อ่าฝันเตียงเลขสองห้าสองเก้าแล้วก็เจ็ดสอง
สองห้าสองเก้าเจ็ดสอง
ฝันว่า ฝันว่ามีคนมากินข้าวเต็มเฮียนอยู่ค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่นี่มันสองหนึ่งแปดเขาก็บ่ต้องไปเอาดอก
อืม
คันแต่เก่าคันหนูเสียงเลขตัวใดฝันว่าได้กินนั่นกินนี่มันมันมักเขาเนาะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ
เสียงตัวใดแน่เลข
แล้ว เรียงมีสองห้าสองเก้าสองเจ็ด
สองห้าสองเก้าสองเจ็ด
ค่ะแมนสามหาง
ว่าวันมันเข้าเลขอันนั้นเหรอตัวหัน
ค่ะบัดนี้คนมากินข้าวเต็มยังไม่ได้เทียมงานเท่านี้แหละค่ะบัดนี้เสียงผู้ชายห้อง
นี่ อืม
คือโฮมแต่มาหมดได้
ขึ้นจากจากฟังทางอ่าร้านค้าทางพุ่นเนาะ
หัวโฮมแต่มันฝนตกมันจำเป็น
อ่า
เลขมันสิออกเก้าเจ็ดศูนย์เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้ามันสิมาออกได้ยังไงหนูก็เลยว่าหนูซื้อสามหางนี่ไปเถียงกันกับเพิ่นนี่
อื ม อืม
เถียงกันเลยล่ะเมื่อคืนนี่
บ่
ตัวไหนก่อน
เขียน
เก้าเจ็ดศูนย์
บ่เอาเอากระดาษมาเขียนเติมลงไปอีกด้วยใช่ไหม
อ๋อ
พอแล้วให้ฟังเอาบ่ต้องเขียน
บ่ บ่
มันก็มีอยู่แล้ว
ให้ฟังเอา
อืม ฟังเอา
อืมลองดูเฮ็ดจังไหนก็
อ่าวันนี้หนูหนูจะช่วยโชว์เลขที่หนูอ่า
เขียนน้ำเขียนน้ำที่เขาเจ้าห้องบอก
ลงทุนให้มากเนาะ เขียนอยู่บ่
อืม
มันก็หลายแต่งวันนี้บ่
เฮ็ดจังไหนบ่มียาหยังแก้ฝันบ่ให้เมียเมียฝันบ่เหรอคือฝันโพดฝันโพฝันเป็นเต็มหน้ากระดาษมันนะ
อ๋อบ่ได้ฝันนี่เด้ค่ะมันมีเลขถูกเลขอิหยังที่หนูเอามาให้แม่นะมันเลขข้อเบียร์แม่น
บ่ เอ้า
ถ้าเลขเจ้าของฝันก็มีแค่นี้แค่นี้
เอาหยิบโซ่บันโซ่ให้เพิ่นเบิ่งอย่าหากเด้อพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งซอยกันนะห้ามหาก
ถ้าว่า ถ้าว่าถ้าว่ามันหลายกับกับกับบ่ต้องซื้อเด้อค่ะซื้อแต่ตัวหนูเน้นนี่หนูมีเน้นให้ค่ะหนูเน้นเก้าสองแล้วก็ห้าสองที่มากที่สุดเลย
อืม อืม ดูเลขใจบุญฝันแล้วห้ามหากนะครับ
ตอนนี้ อย่าลืมนะคะเลขเลขอยู่ข้อขวดเบียร์หกสองกับเก้าสองมันตัวเดียวกันเด้อ
เบิ่งเอาโลด บ่แม่นเรื่องแปลกที่ถูกซุงวดครับพี่น้องครับเบิ่งเอาโลดครับ
มันก็มีเลขสูตรบุญพารวยนำอยู่ในนั้นบ่แม่นบ่ค่ะ
เต็มหน้ากระดาษเลย
เออก็มีก็บ่ได้ว่าดอกก็คือฝันโพดฝันโพดจนเต็มหน้ากระดาษว่าฝันก็ได้
ฝันสาม
ฝันแต่มือเลขออกจนฮอดมือนี้ติ
อืม
เอาฝันสามเทื่อนึงนี่ค่ะแต่ เอฟ ซี บอก
นับเอาฮอดย่างมาเข้าห้องน้ำพี่ก็นับเป็นเลขที่เด่น
หกสองเก้านี่สวยมากอุ้ยหกเก้าสองนี่สวยมาก
บ่เว้าได้คลิปหน้าต่อไปนี่
บ่เว้าโลด
เออ
เอา
เห็นไปชัดเจนบ่พี่น้อง
เห็นชัดเจนบ่
ถามเพิ่นเบิ่งดู
ชัดอยู่ค่ะชัดอยู่
คันเห็นชัดแล้วก็สิได้เอาวางลงส่งสิปวดแขนแล้วที่นี่
เดี๋ยวจะนี่บ้านเห็น
อืมเนี่ยคือเห็นมาส่องหน้าพ่อว่าไปไสอีกแล้วเนาะมันเนาะ
นี่มาถามเลขแล้วว่าหนูฝันอิหยัง
บ่ เอ้าเห็นได
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
แคปไว้แล้วก็ซูมมึงเอาเด้อครับ
แคปหน้าจอ
ค่ะแคปแล้วก็ซูมมึงเอา
เห็นแล้วไป
อันนี้ความฝันเด้อว่าแม่นเลขหวยซองนี่นี่
เอาเลขความฝันใจบุญเอาเห็นแล้วชัดแล้ว
อืม อ่าอ่าโอเคจะแล้วอันนี้เลขความฝันใจบุญเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ <coughs> จักนาทีระบุว่าแล้วก็ได้
สิบสี่นาทีอุ้ยแม่นบอกโอ้สิบนาที
เอาลอกตัวใหญ่ๆด้วยนี่
สิบนาทีค่ะ
ชุดล่างชุดบนเลขมีที่อ่าเลขไอ้คำนวณน่ะเลขคำนวณของบุญพารวยน่ะว่าสิบ่ให้อันนั้นดอกว่าสิบ่ปล่อยดอก
สิบหกหางบ่ตัวนี้
กะเทียมันถูกบ่ถูกเพิ่นปฏิว่าแต่ว่าคัน เอฟ ซี ก็ขอมาหลาย
พี่แดนใต้
ชุดบนหกหางครับผมชุดบนหกหกหางชุดล่างหกหางเด้อพี่น้องเด้อก็เอาง่ายๆก็คันเว้าว่าบ่ตัวกันก็คือเลขซุมชุดนี่น่ะเป็นมันมันมาตรงกับเลขฝันเลขอีหยังหลายๆอย่างก็ใส่องค์ประกอบที่แรกก็คำนวณออกมาซะก่อนได้เลขอ่าออกมาแล้วเนาะก็มาคัดสรรออกมาว่าอ่ามันมาตรงกับเลขฝันใจบุญบ่มาตรงกันกับจังไดแหน่ก็
หลายเสี้ยนบ่ติ
มาคัดซื้อตามนั้นๆอืมอ่าเขียนจักเบิดแต่ว่าเพิ่นเลขไอ้หวยซองสายมืดมาแล้วแม่นบ่จักนาทีแล้วล่ะหั่น
สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบสองแล้วบ่
จ้ะ
สิบเอ็ดนาที
โอ้เดี๋ยวเด้อซันเด้อเดี๋ยวสิฟ้าวสรุปให้เพิ่นก่อนเพิ่นสิได้ฟ้าวไปซื้อมันสิคันฮอดบ่ายสี่โมงนี่เพิ่นถือฮอดหกตัวพุ่นเดะ
แต่ว่าแม่ว่าอ่าซื้อฮอดคันบ่ายบ่ายสองกับท่านอยู่เพิ่นบอกว่าถ้ามีเลขหลังกล่องหรืออิหยังสิก็สามารถเอามาบอกให้ฟังได้
อืมเออเว้าแล้วเลขเลขหลังกล่องบ่ายหลัง
แม่เพิ่นว่า สาย สายเจอุน่ะ
หลังเลยบ่ายสองมาไปเลขบ่ายสองน่ะเลขบ่ายโมงบ่ายสองมาไป
มาแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้ว
มาแล้ว
ลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งไป
ลงแล้ว
ยังแล้ว
บอกอืม
โอ้ยของวันนี้ยังไม่ลง
โอ้ของมื้อนี้ยังบ่ลงบ่เออมื้อนี้ก็ลงให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
มาเมื่อนี้ก็โตเก่าคือเก่าบ่ไปไสแต่ว่าให้มีเลขสามโต
ถ้าเทียพอเป็นแนวทาง อ่า
มีสามตัวนะคะ
คันอยากได้เงินซื้อรถเลขในชุดหกตัวนี่บนชุดบนหกตัวชุดล่างหกตัวนี่ไม่เคยพลาดบอกตรงๆว่าบ่เคยพลาดเลยก็พอได้ใช้ได้สอยนำอันนี้ล่ะอ่านะผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากอ่านั่นสำนัก
อืมไม่แน่นนะเพิ่น
อ่าอยากสร้างสถานปฏิบัติธรรมใหม่นำเพิ่นอยากช่วยเพิ่นสร้างห้องน้ำปลดทุกข์ปลดโศกให้ชีวิตเจ้าของอยากถูกเลขถูกเบอร์นะอยากถูกเลขอ่าช่วยกันเฮ็ดกันสร้างเอ้านี่เอานี่ไปเลยครับผมนี่เด้อเลขสูตรบุญพารวยเด้อครับเด้อที่พี่น้องถามกันมาหลายๆล่ะครับผมที่แรกก็ว่าสิ
บ่ปล่อย
บ่ปล่อยดอกเพราะว่ามันหลายตัวย่านพี่น้องสิว่าโอ้จะเป็นเลขหลายตัวเนาะว่ามันอันนั้นเนาะเพิ่นสิว่าเอ้าอันนี้ก็
สูตรบนเป็นบนล่างเป็นล่างบอกค่ะหา เอฟ ซี ถาม
อ่าแล้วแต่สิพิจารณาครับคันคิดว่ามันมักเป็นบนก็ซื้อบนโลดมักเป็นล่างก็ซื้อล่างโลดครับ
ลายตาสิว่าดิเนาะ
อืม
ลายตาดิ
นี่ครับ มีชุดบนหกตัวมีชุดล่างหกตัวโดยส่วนมากมันเคยออกบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าพี่น้องสิพิจารณาจังไดก็ว่ากันไปอ่างวดนี้นี่ห่วย
โอ้ลายตา
ผมมั่นใจก็ทุกงวดเอาไงว่างวดนี้มั่นใจกว่าทุกงวดอ่าลองเบิ่งครับคาเทียชอบก็จัดขัดกะพานคาเทียมีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างห้องน้ำให้พระสงฆ์องค์เจ้านำกันนี่ครับผมบ่ถือเลขนำผมถือเลขนำสำนักอื่นก็สร้างได้คือกันเด้อ <laughs> อ่าเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้เพิ่นจะแม่นพระอยู่ลำบากคักซะห้องน้ำห้องในก็บ่มีบัดนี้แหม
แคปหน้าจอนะคะ
เห็นไป
เห็นอยู่
เอฟ ซี เพิ่นวางไหนบ่ไม่เห็นเลยมัวเหลือเกินบ่
มีใครคอมเมนต์มาจ้ะ
บ่บ่ บ่คอมเมนต์ก็แสดงว่าชัดเจนค่ะ
ชัดเนาะ
ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดบ่คะ
ค่ะ
อืม
บืบบืบวับวับอยู่ของเฮา
อ่าสวัสดีสุขูสุขคนเด้อยินดีต้อนรับสุขูสุขคนห้าหมื่นคนที่กำลังดูในขณะนี้นะครับ <coughs> อ่ะเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเอาวงในมาใส่วงวงในหอยหวยซ่องสายมืดอยู่ใส่เอามาโชว์เลย
ได้มือแล้วก็เลขมีที่มาเนาะ
อืม
สายมืด
อืมสายมืดอืม
ไปหมดคือบ่คือโม
บ่ถือสิอยู่ได้บ่สมุดเล่มนึงจนเต็มมันออแต่ละงวดนี่
มือสุดท้ายเพิ่นสิให้ตัวใดน้อฟันตัวใดน้อสายมืดนี่
อ่า
ถ้าเบิ่ง
เอาหวยซองสายมืดครับ เตรียมตัวฮะนี่สายมืดนะครับ
นั่นโอ้
เอาตรงกับเลขข่อยบ่ล่ะนี่โอ้
ย ตรงบ่
ตรงตัวนะแต่ว่าเพิ่นเป็นตัวกลับ
อืมหวยซองสายมืด
หวยหลังกองมากวันไหนคะ เอฟ ซี ถาม
อืม
หวยหลังกอง
หลังกองก็ลงไปแล้วว่าแม่นบ่เหลือย่ำมื้อนี้
กาลงแตะมันเหลือย้
เดี๋ยวย้ำมือนี้ค่ะ
เหลือมื้อนี้ย่ำ
เดี๋ยวถ้าฟังจากเจอูออกเป็นในคลิปเดียวกันเนาะบอก
เอาเอาเอาบ่ถ่ายเป็นคลิปอีกคลิปหนึงซะ
ำแม่คือบ่ในไลฟ์สดนั้นสิท่านอยู่บ่
ไล่สดเขียนมาที่ล่ะเขียนเลขมาตัว
อันนี้ชุดซองสายมืดเด้อค่ะท่านผู้ชม
มีแล้วไงเดี๋ยว เขาให้มาอยู่
อันนี้สองซ่องสายมืดแล้วก็
โอ้เฮ็ดใดบุเซียนหน่อย
รับหลังกอง
ต่อไปก็คือรับหลังกองค่ะ
แต่ว่ามันเขียนปนกันเนาะ
หืม
ทั้งสามตัวสองตัวเขาใส่เพิ่นเบิ่งอยู่บ่เอา
บ่
เอาเบิ่งรถเบิ่งรถ
จักอยู่ใส่ได้อหามันก่อนเขียนไว้จ้า
อืมกันแนว
เออแท่งไปทางนั้นจักหน่อยแหน่ทางนี้สิเห็นบ่ชัดเจนปานใด
อืมนี่ไง
โอเค
เขียนไป
โอเค
เลขรับหลังกอง
อืม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
รับหลังกองก็มาแล้วแม่นบ่
หวยซอง
อุ้ยรับหลังกองคือเป็นน้ำอยู่ซั่น
ไม่ใช่อันอันนี้ชุดสามตัว
สามตัวให้เอาไปแนมก็ได้
อืม
ไม่เอาไปแนม
อืม
หรือ
บ่
มันสิ
จะ
ไม่ต้องซื้อเพิ่นว่า
ไปถือของเพิ่น
ว่านแม่นว่านผักกาดซ้อมบ่นี่แหม
มันเขียนใส่กันอยู่เนี่ย
ว่านว่านผักกาดหิน
ค่ะ
อืม เอฟ ซี คือว่าเก้าเจ็ดปิดลับเนาะบานเป็นเลขหยัง
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเราค่อยสิได้บัด
เนาะ
จัก
มันปิดรับเก้าเจ็ดแล้วก็ซื้อเจ็ดเก้าล่ะ
เอฟ ซี ว่าเก้าเจ็ดเก้าสองไม่รับว่าสั่น
เอาเห็นแล้วนะ อ่ะ
เห็นเหมือนอยู่บน
ตัวกัน
เห็น
ต้องทราย
ห้า
แล้วเห็น
ก็ได้
สอง
ฮะ
แล้วค่ะเห็นแล้ว
ตรงแล้วค่ะ
มานี่อันนี้
เลขมีที่มายังบ่โชว์
มานี่
เลขมีที่ม
เลยค่ะ
เอามีที่มายังว่าโทรมาอีกบ่
า
บ่ยังบ่โชว์เน้น
ยัง
ยัง
แล้ว
เอาโชว์มาโชว์มา
ไม่ได้ให้เอฟซีดูเอา
เอาบัดนี้ของเป็นของมีที่มาค่ะบัดนี้
โชว์มาเรื่องมีที่มา เนี่ย มันเป็นหยังค่อยมาตรงเลขข่อยอีกบาทนี่
ของของคุณเป็นเจ็ดศูนย์มาแล้วค่ะ
เออของข่อยเจ็ดศูนย์แล้ว
ของมันศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเอ้าจังไหนก็ซอยเฮ็ดซอยสั่งคือคือเลขหวยซ่องสายมืดกับเลขมีที่มาเนี่ยเพิ่นบอกว่าอนุโมทนาบุญนำกันผู้ใดถือกะ
แค่ห้องน้ำ
เออเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้สถานปฏิบัติธรรมเพิ่นโลดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะคุณแม่ว่า
อืมฮะ
ซอยซอยสาม
นี่มีที่มาเด้อเพิ่นอนุโมทนา
ค่ะ
อันนี้มีที่มาค่ะ
บุญมา พอดีกันมาตรงกันครับ จุดคำนวณเฮาซั่นเอ้า
ตรงกันก็ผู้ใดมาห้องบอกหนูพร้อมแล้วเก้าเจ็ดศูนย์พะนะ
บ่
อืม
มาห้องสุคืนเลยบ่มันคือเต็มหน้ากระดาษ
มาห้องมาเช้านี้
บ่
เอ้าตรงกันกับหวยซ่องสายเหมือนพอดีกันนี่เก้าเจ็ดศูนย์
ห้องมื้อเช้านี่ตัวแฮงจาง
อืม
เนาะ
ของ
จ้าวันไหนออกเนาะ
แม่น
เช้าวันหวยออก
สำคัญค่ะ
แม่น
นี่เลขห้องนี่ตอนนี้
อืม
เอาไปเอามาติ
เห็นไปเพิ่
เลขห้องก็มี
ต่อไปนี้มีเลขนาง
นเพิ่นเห็นบ่
บ้างเอาแต่แค่นั้นเลยเห็นแล้วบ่ต้องใส่
เห็นเห็น
อ่า
ค่ะบ่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว เอฟ ซีสี่ห้าวิน
อืม
อันนี้คือเลขมีที่มาแล้วค่ะเมื่อเมื่อกี้กับเพื่อนไหนหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเนาะเขาชุดสามตัวแต่บางวันนี้เพื่อนเน้นสองตัวด้วยค่ะนี่มีศูนย์หกเก้าสองเจ็ดหนึ่งห้าสองศูนย์เจ็ดค่ะ
ค่ะ
อืมเอา
เอาค่ะ
แคปหน้าจอจ้าแม่ นี่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ มันนี่เอายังมัน ปู่สมโพธิป่ะ
เอา เอาปู่สมโพธิมา
ปู่สมโพธิมีหอดเลขนางเล็กหน่อยนี่
อืมโชว์โชว์ทั้งค่ายเฮาโชว์เบิดโลดปู่สมโพธิมีฮอดเลขมี
นี่ ปู่สมโพธิเลขเลขนางว่าสั่น
ปู่สมโพธิก็นั่งคือกันบ่บัดนี้ โอ้ย
เพิ่นนั่งได้
นั่งสมาธิซื่อๆ
อืม บ่โอ้นั่งสมาธิ
เพิ่นนั่งสมาธิ
โอ้เพิ่นได้เห็นเลขที่เอ้า
ก็เลยบับแบบเห็นว่าซั่น
นานงามบ่บัดนี้ของปู่สมโพธิ
อันนี้ปู่สมโพธิ
เลขนั่งปู่สมโพธิ
หมอดูตาทิพย์
อ่า ผู้ที่สิมาอยู่สถานปฏิบัติธรรมใหม่นี่ล่ะหมอดูตาทิพย์โหราศาสตร์ตาทิพย์นี่ล่ะเมื่อวานนี่ให้ว่าเหมารถบัสมาเมื่อวานนี่
เมารถค่ะแมน
พากันเหมารถบัสมา คนจนเต็มรถอ่อนๆมาดูดวงครับอาจารย์สมโพธิ
แมนว่าน่าไปหาสัมผัสกันโดนเนาะค่ะ
อ่าปู่สมโพธิ
พระบ่ได้ฉันข้าว
ถ้าไปสันเขา
ฮะ
พระบ่ได้
เลย
จนบ่ได้สันเข่าให้ว่า มันปากต่อปากนะ ผู้นี้ดูก็ว่าแม่นไปบอกต่อลูกหลานให้ว่า ซัวสิเบิดครอบครัวจนซัวสิเบิดญาติพี่น้องจนเต็มรถบัสมาเมื่อวาน
ทั้งรถบัสทั้งรถตู้ เมื่อวานนี้
ค่ะ ดู
มาน่ะมาดูดวงอย่างเดียว
ดูตะดวง
ค่ะ
แต่ว่าออกพรรษานี่นะครับเด้อปู่เพิ่นสิ อ่ามาอยู่พี่เพื่อปู่เพิ่นสิมาอยู่สถานธรรมเนาะบัดนี้สิสะดวกสบายทำเลดี มองเป็นตะอยู่ขนาด ห้องน้ำยังบ่มีครับเดี๋ยวนี้ ให้ว่า เตรียมเสียมมานำผู้ใดสิมาสถานปฏิบัติธรรม ถ้าเทียบปวดขี้ปวดไทย
มันยังว่ามีหยัง
สะดวกสบายคัก
ยังว่ามีหยังเนาะจักสิเฮ็ดจังได อืม
ที่สะดวกมาก
จะ อ่า
อืม
สะดวกสบายนะสบาย
ใส่ไว้เหรอลูก
สบายมากเลย
ไม่ใส่ให้ไม่
แต่เหลือตนซาดเดี๋ยวเพิ่นก็ได้เทิงเว้าเทิงอยากได้ห้องน้ำเทิงน้ำตาสิไหลพระก็ได้ เอ้า
แคปหน้าจอแล้วเนาะ
แบบ
อ่ะเรียบร้อยบัดนี้เรียกไผบัดนี้
หน้าจอ
ผู้บุญบัดนี้ผู้บุญผู้
ปูบุญปูบุญ
อ่าปู่บุญมา
บุญก็โอ้ยคักคือกัน
แล้วก็
เสียงมาห้องบอกเด้ปูบุญ
พระธรรมอยู่ไส ปู่บุญนี่มาห้องบอกบ่
เดี๋ยวเอาไปก่อนปูบุญแล้วพ่อทำ
ปู่บุญก่อนพระธรรมก็ได้พระธรรมก่อนปู่บุญก็ได้บ่เป็นหยัง
ไปเนาะ
อืม
ปู่บุญก็ว่าคักเถอะดิ
ปู่บุญก็คัก
เอาปูบุญว่า
โอ้งวดบางนึงนี่เพิ่นบ่ธรรมดาเด้
อ่า
หนึ่งเก้าเนาะ
เออเอาเปลี่ยนได้บัดนี้
นี่มาตรงกับข้อเบียร์เลย
เห็นอยู่หม้องไหนกวดเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าลอตเตอรี่
แม่นค่ะแม่น
บ่ เห็นอยู่ไสกวาดเอาโลดว่าติ
วางซั่นตัว
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาแรงฝันดีเนาะ
โอ้แต่ต้อง
แม่น
ต้องยอมรับว่าปู่บุญนี่เราคันเราได้ฝันนี่ มาแล้วติแต่ว่าเราก็บ่ค่อยฝันนี่ คันบ่ฝันไปเขี่ยวทายก็บ่ทายให้โอ้ยมันยังบ่ฝันซั่นว่า
เพิ่นบ่นอนนี่ฝันน่ะ
นั่งฝันคือ
ฮะ
เพิ่นนั่งฝัน
เก่า
นั่งฝัน
ค่ะ
คนนี่หยังค่อยยามนอนค่อยบ่ฝันมาฝันยามนั่ง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่งสมาธิอยู่สิเพิ่นเห็นเพิ่นฝันเห็นปูปูสมโพธิ
อืม อย่าให้ข่อยพ้อต่อแนวนี้อย่าให้เกิดขึ้นกับชีวิตข่อยต่อไป
เนาะ เพิ่นว่าฝันเห็นปูสมโพธิพุ่นเด้ค่ะ
นั่งค่อยฝันว่านี่
อืม
แล้วก็เลขลอยมาเนาะตัวแดงจึงครึ่งเนาะเพิ่นว่า
ว่า
แม่นค่ะ
แต่ว่าต่อไปนี่สิขึ้นเกิดขึ้นกับเมียคันเป็นจริง
เป็นหยัง
นั่งฝัน
มักคนมักเลขเด้นั่งก็สิฝันซะ
ตอนนี้เริ่มร้อยแล้ว
อืม
เลขร้อยมา
อืม
บอกว่าเสียงเสียงมาห้อง
โอ้มาห้องแล้ว
อืม
บอก
เออ
ต่อไปสินั่ง
เริ่ม เริ่มฮ้องบอกแล้วบ่นั่น
ค่ะ
เริ่มเข้าใกล้ปู่
เสียง เสียงตะโกนบอก
ที่แรกลอยมา
ปู่บุญเขาเต็มที่แล้วตัวมันฮ้องบอกแล้ว
ลอยมาแล้ว
ก็ไปได้ไปเป็นลูกศิษย์ปู่บุญแล้ว
ลอยมาแล้วก็ฝันหาย
เอออะ
ของพระธรรมบอก
ของพระธรรมบัดอืม
ถ้าทำเลขวิ่งบ่พลาดเด้อเลย
สุดยอดด้วยกันเด้อค่ะ
วิ่งนี่แน่นอน
ปู่ไทยเด้ปู่ไทยโชว์นะเพิ่นเห็นแล้วบ่
ปู่ไทย
ปู่ไทยที่เด็ด
ผี ปู่ไทยสุดยอดมากเลยค่ะหนูจะบอกทุกฟัง
อืม อืม
คุณยายตายไปแล้วน่ะลุกขึ้นมาบอกเลขเนาะ
ตายไปแล้วลุกขึ้นมาบอกเลขก่อนครับผม แล้วก็ค่อยตายอีกรอบสอง
ตายตาย แม่นตายได้ชั่วโมงนึงลุกขึ้นมาบอกเลขเรารู้ได้จังไงว่าเลขฝาโลงเป็นตัวนี้ตัวนี้
อ่า เรียกฟ้าลงเจ้าของ
บ่ได้ตายนะ
ค่ะ
เอาคนตายเมื่อจิตออกไปแล้วก็สิไปพ้อสิ่งต่างๆที่อยู่ในเรือนซ่านบ้านสองที่งานการงานที่เขาเจ้าเตรียม
อืม ลูกลูกเถียงกันว่าเออแม่
ค่ะ เบ้าหลายมันสิหมดเวลาว่าซั่น
แม่อันแม่ตายอ่า
เอฟ ซี ย้านไปซื้อเลขบ่ทันเบ้าหลายมันสิหมดเวลา
แม่แม่อายุ
เอาบอกเลยดิ
ฮะ
บอกแล้วเรียกบอกหมดแล้วดิ
เออก็แคบใช่ไหม <laughs> อ่า
แคบแคบแคบค่ะแคบ
บ่ทันครบ
บ่ครบบ่
ร้อยร้อยร้อยจักปีของคือค่ะร้อยห้าปี
อืม
ร้อยห้าปีค่ะ
ร้อยห้าปี
บ่ลูกลูกเถียง
อันนี้ปู่อุทัย
หนึ่งศูนย์ห้า
กันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผีเลยลุกขึ้นมานั่งบอกว่าเดี๋ยวคุณยายหนึ่งร้อยห้าปีอ่าเลขฝาโลงน่ะสองสามหกเพิ่นว่า
อืม อื
ค่อยตายตอนนะ
มค่อยตายต่อ
เพิ่นรู้ได้จังใดหั่นนะ
ค่อยตายต่อ
ผู้ใดจะไหน
ประมาณตีสี่ละตายจริง
เอาจังซี่บาดนี้ผู้ใดสร้างมาเอาเลขเสียงอีสานมามาโซ่แต่นี่นี่เข้าไปนี่
ผู้ลึกลับมาก
เลขเสียงอีสาน
บู
สร้างเปลี่ยนแต่มันสิออกหวังสิเลข
ๆบ่จักแล้วค่ะ
บ่โอ้
เราบ่รู้เด้ว่ามันจะออกตัวใด
เนาะผู้ลึกลับมากๆบ่นี่
เอ้า
ผู้
อืม
งาน
ลึกลับมากๆ
อืม
โอ้บาดนี้ผู้ลึกลับมากๆก็แปลกๆแต่หึ
ผู้ลึกลับเด้นี่
ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว
เพิ่นว่าเห็นเลขหาร้อยมาสี่ตัวเลยว่าซั่น
แม่นบ่
แม่นบ่เพิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปเสียงอีสานโพดบ่
จำได้ว่ามื้อเช้าใจบุญบอก
ห้าห้าสอง
อืม
เมื่อคืนนี่บอกเลขเล่าหนูเก้าอะไรก็สองเก้าเก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสองสอง
ออกเต็มๆ
สองสองเก้าเก้าบ่
มันออกสองเก้าเก้า
อืม
เมื่อวานนี้
เออคันยามบอกถือก็เป็นซั่นล่ะของเด็กน้อยกำลังหัดเว้าหัดท่องเนาะก็เว้าไปทั่วทีปนั่นแหละ
ค่ะ
มือเจ้าห้าห้าสอง
เฮาก็จะจับเอาโลดเล็กน้อยเว้าเนาะค่อย
อืม
เอาบัดนี้เอาของไฟบัดนี้
ทำ
แคปหน้าจอ
สวัสดีค่ะหนึ่งคน
เอา
เอฟซีห้องติเบื่อเฮาแล้ว
ค่ะ
ล้างกล่องชั่วแล้วบ่นี่
หลังกวางโซ่แล้วหลัง
งาน
บ้านในโชว์ค่ะ
กวางโซ่แล้วอันนี้ของไผนี่
บ่ทันได้โซ่บ่ทันได้โซ่
ของหลังกล่องนั่นในโชว์จักเทื่อ
โอ้หลังกวางบ่หลังกวางโอ้หลังกวางมันเขียนตัวน้อยแต่เดียวเห็นบ่เนาะบัด
เห็นคือเก่าค่ะ
เห็นอยู่นี่ล่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นบ่
เห็น
อันนี้หลังกล่องนะครับ หลังกองล่าสุดอืม
เป็นชุดสามโตไหมค่ะส่วนสองโตเพิ่นกะเน้นคือเก่าล่ะ
บ่แม่น
บ่
โตเก่าค่ะ แต่ว่าสามโตเพิ่นให้เอามาแนมเบิ่งแต่ว่ามันก็บ่เคยผิดว่าซั่นค่ะ
โอ้หลังกองนี่ให้มาแนมเบิ่งกองกะ
เลขหลังกองนะคะ แคป
สาม
กะ
หน้าจอไว้
โตไหมค่ะ
กะสมชื่อแล้ว สมชื่อที่เป็นเลขกองแล้ว
ค่ะ
นี่ เห็นบ่นี่ มันหลายได้จนเป็นกองโจโก้ตัวอยู่ในเปียง
ค่ะ เลขสิบสองหางค่ะสามตัว ส่วนตัววิ่งกับวิ่งสองตัวเดียวเม็ดเดียวค่ะฟันมาที่สองห้ากับสองเจ็ด
เห็นบ่ที่นี่ เห็นเห็นบ่
เห็น
เห็นเต็มหน้าจอพอดีบ่
เต็มข้อรอ เต็มพอรอเต็มหน้ากระดาษน้ำค่ะ
เออเอา เอาไอเอาเลขนั่นมาเอาเลขไอ้ผู้ทำมาอืม
เลขปู่ถ้ำบาทนี่
ผู้ทำเที่ยวนี้ว่าไปเดินจงกรมอยู่ใต้บาดาลเลขได้เลขมาพร้อมมาเบิ่งดู
แม่น ไปใส่ละบัด
เป็นหัวนี่บ่
อืมไปเดินจงกรมอยู่ใต้บาดาลได้เลขมาพร้อมมาสั่นเบิ่งดูอ่าเลขบ่หลายตัวแล้วเนาะเออเลขเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะครับผมค่ายากนำเฮ็ดเฮียนเฮ็ดคฤหาสน์อยู่ตอนนี้มีงบประมาณอยู่ห้าหมื่นเฮ็ดคฤหาสน์อยู่ตอนนี้กำลังสิได้อยู่แล้วล่ะครับอีกว่างสี่ห้าปีสิได้อยู่แล้ว
เพิ่นให้วิ่งสี่เนาะต้องว่าเพิ่นให้เจ็ดเก้าสามให้วิ่งสี่บนค่ะ ฟันหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ แล้วก็สี่แปดห้า
อืม
สี่สามศูนย์ล่างฟันเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ค่ะ
อืม
วิ่งไปที่ศูนย์สิ
ส่วนบนเพิ่นก็ฟันสี่แปดห้าค่ะ
อืมอ่าโอเคมีไผอีกปะ
วิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
หลายค่ะกันน่าสิสรุปทุกคนเนาะหลาย
มีไผ
อ่าหลาย
แฮง
หลายค่ะ
มากค่ะ
อืม
เอฟ ซี ห้อมไปซื้อเลขออกไปแล้ว
หลายมากๆเลย
เลขเลขนั่งอาจารย์วัดป่าเด้
เลขนั่ง
ก็โชว์ให้แล้วไงสามตัว
โอ้สะโจ้แล้วบ่
คุมงูเหลือมอ่ะ
โจ้แล้วโอ้ยมันก็หลายปวดเนาะจักสิโจ้ไผจนไล่ตามัน
อืมก็แปดอรหันต์แม่นค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นคลิปให้เบิ่งอยู่เนี่ย
อืม แต่เปิดนี่ข้อยก็ส่งสิฮากแล้วดิวิน
เนี่ยเบิ่งแปดอรหันต์เบิ่ง
พุ่นน่ะ
เห็นบ่เนี่ย
อืม
นั่นแหละยกขึ้นทั้ง
พึ่งสั้นละ
คือโซ่
สองอันก็เห็น
ดีแล้ว
อยู่คือรถ
พร้อมกัน
จะได้เห็นทั้งแปดอรหันต์
นั่นแหละ
นี่ค่ะ เอาโอ้ย
ค่ะ
อาจารย์วัดป่า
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 ค่ะ
พุ่มงูเหลือมกับแปดอรหันต์เด้อค่ะแปดอรหันต์เพิ่นก็เน้นให้แล้ว ไม่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ต้องกลับ
คันออกตัวกลับแสดงว่าหลุดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นมั่นใจแฮงเนาะเมื่อวานนี้
แสดงว่าบ่ ค่ะเพิ่นมั่นใจ
เอาตัวกลับแปลว่าหลุดติ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ศูนย์ห้าเป็นบอสเสี้ยหน่อย
ฟันไปที่ศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืมอ่าอ่าโอเค
แปดอรหันต์ค่ะ ส่วนเลขพุ่งงูเหลือมกับตองวัดห้าเจ็ดสามค่ะกับห้าสองค่ะ แล้วก็สามสี่เจ็ด
นี่ล่ะตัวฟันเพิ่น
เออ
อืม
ฟันสามตัวสามสี่เจ็ด
ค่ะ
ส่วนข้างล่างฟันไปที่ห้าเจ็ดค่ะ เนาะ
คือของพอเสี้ยนเงียบเนาะพอเสี้ยนเงียบออกมาโชว์อยู่บ่
อ่า อืม
ก็จังเงียบก็ลองคลิปให้เบิ่งเอาล่ะมื้อเช้าอะเนาะ
แต่ว่าเป็นตะถือ
ค่ะ
ลงลงคลิปแล้วจ้ะ
กะดิเพราะว่าใจบุญฝันเกี่ยวเนาะ
อืม
แม่น
ฮะ
ฝันว่าได้แห่ต้นเงินไป
ค่ะ แต่ว่าเลขเลขมาตรงกับเลขถูกหนูได้หนูจุดมื้อเช้านี่
อ่ามา อืม อ่าใส่ละเลขคำนวณข่อย
สี่สามหนึ่ง
นั่นเด้
เลขคำนวณข่อย
นั่นนั่นนั่น
บ่เอาเลขคำนวณข่อยมาโชว์ตบท้ายให้
คำนวณหกหางนั่นบอก
เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพิ่นถามมาว่านถามมาหลาย
อืมอืม
มีชุดบนกับชุดล่างเหรอนี่เด้อครับผมนี่เด้ออ่า
บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ สูตรบุญผ้ารวย
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
แต่ว่าซื้อล่างก็อย่าลืมบนนำนะข่อยก็บ่มั่นใจกันที่ของข่อยบ่ได้ไปนั่งเฝ้าผู้หมุนเนาะ แต่งวดนี้นี่มาแน่จังไดก็มาเลข
อืม
ชุดในนี่นะมาแน่
มาแน่อยู่แล้วสองสามนี่เห็นบ่นี่
มาแน่แน่
เจ็ดสามแปดหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
โตอีหยังมันก็โตอีหยัง
นี่แต่ตัวงามงามงามมาเป็นแตงไว้ค่ะ
สวยปานแต่งคือเขาว่านั่นตัวนี้เนาะ
อืมอ่านี่เด้อเรียกบุญพระรวยครับ
แคปหน้าจอค่ะ
อนุโมทนาบุญผู้ใดได้โชคได้ชัยกับอนุโมทนาบุญสร้างสถานปฏิบัติธรรมห้องน้ำให้ปู่อ่าให้ปู่สมานห้องน้ำให้อ่าสถานปฏิบัติธรรมใหม่อ่าอนุโมทนาผู้ใดได้โชคได้ชัยก็ได้บ่แม่นว่าถือเรียกน้ำบุญพระรวยเรียกน้ำผู้อื่นก็เฮ็ดได้คือกันครับอืมถือว่าเฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างกุศลเอาโชคเอาชัยร่วมกันเอาเอาตอนนี้ตัวมันบ่มันสามสิบนาทีละติ
ฝนตกเนาะ ห่วยกำลังแล้ว
กำลังยี่สิบแปดแล้ว
บ่ เออป้าป้าป้าฉันเอาเอาเอา
เอาเอาหลานนอนเท่านั้น
เออ ซึ่งเด็กน้อยแตกเซี่ยวเซี่ยวอยู่
อาสำหรับ
มา มา
ฝนก็ตก
เอา
เอาอีหยัง
มีหยังอีกวะมีหยังที่บอก
บอก
เอฟ ซี วะบ่มีแล้วบ่
บอกเราเด้ หาเลขทูปเลขหยังก็บอกเบิดแล้ว
บ่ บ่มีหยังบ่
บ่มี
หนึ่งสองสามสวัสดีเด้อมันเด้อหนึ่งสองสามสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
ค่ะ เท่านี้ล่ะโดนๆก็ได้
จะยังมาเงินร้อยหนึ่งน่ะ
นี่เลยน่ะหมดสี่สิบห้าบาท
บอกโอ้หมดสี่สิบห้าบาทโอ้ยเขียนเลขดีกว่า
แต่ว่าเลข
กระดาษเส้นหน่อย
งานก็เพิ่นว่าดับนี่แหละมันก็สิหมด
มันคือบ่ออกออกแต่
โอ้ยตอนนั้นแล้วตอนนั้น
นี่เด้ตกลง
โอ้ตกลง
เรากระดับบ่อยู่เด้อพอยังเงียบเนี่ย
เนาะ เนาะอันคนบ่